บ่แถวบ่ทันออกเพราะอัน
สมาชิกมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
อัน
สนทนาภาษา
ลิ้นมันเป็นตุ่มนี่ลิ้นเป็นตุ่ม
ยายๆในวงหมาก
นี่
ก็เรียกลูกน้องในบ่คุณครู
วงกินหมาก
ก็ดึงออกไปว่าดึงออก
เพิ่นบวชเมื่อใดวันที่เท่าไหร่
บวชอีหยัง
บวชพระ
ยายไปธนาคารมา ยายสว่างกำลังกินข้าวเปียกอยู่
เออ
ข้าวเปียกมันคืออะไรยาย
นะ แล้วมันจะกินข้าวเปียกเลย
เออข้าวเปียกมันหมายความว่ายังไง
ก็เจ็บปากคือกันนะเจ็บปากเจ็บ
นั่นมาแล้ว
ได้ไว้เถอะ
เจ็บปากเจ็บลิ้นหนูคนเต็มอโหลดยังว่าธนาคาร
สนทนาภาษายายๆ
ฮะ
คนโคนหลายแห่ง
ของมาลายมาไหน
ยังว่าเอาขี้ดิน เอาขี้ดินเขาสิบสองโลด
สวัสดีครับ
เจ็ดพัน
สิบสองโลดโลดละสามร้อยห้าสิบมันจะพัน
โอ้ยยายไม่ได้เคี้ยวหมากบ่
เที่ยวตี
เที่ยว
อ๋อมาเคี้ยวอยู่นี่
อืม
ผมนึกว่าไม่ได้เคี้ยวบ่เห็นกระตามหมาก อันนี้คืออะไร
หวานหวาน กิน
อันนั้นก็
มะเฟืองมะเฟือง
หวานหวาน
มะเฟือง
เออ
มะเฟืองหวาน
หวาน
ยายไปเก็บมาจากต้นอยู่แถวไหนเนี่ย
เออ ต้นนั้นถนนนั่น
อันนี้ยาย
จ้า
นี่จะเหลียว มันคุยเลยสิ
อืมบักเฟืองสมพลบาบัก
นะที่บ้าน
ซีหอย
เฟืองหวาน นี่มันเจ็บลิ้นมันเป็นตุ่ม
ผมจะโอทาโนดดี
แต่ไปเจ้าบ่มีเครื่อง
ทาอยู่
ที่บ่ใส่แน่บ่โทรศัพท์ อันที่บ่ใส่ ไปรู้จะเอ็ดยังเราไป
ว่าจะเอาหาพันยานบ่พอนี่เขาเลยเอาหกพันยานบ่พอนี่มีเงินอยู่สองหมื่นห้าเพิ่นว่า
ก็รอรับอย่างเดียวเท่านั้น เป็นอีหยัง
แล้วเงินเดือนคือบ่มีแล้วคืออยู่คือเก่าคือเก่าอยู่ มึง
อื้อหือหมาก หมาก
ก็ไม่เรียก จะไปหา
ต้นไม้ต้นนี้งามต้นนั้น
มันเคยต้ม
แซ่บแซ่บไหมยายข้าวเปียก
มันเคยต้มข้าวเปียก
ยายกินข้าวเปียก อาหารเที่ยงวันนี้แซ่บไหมยาย
แซ่บ
กินข้าวเปียกกับอะไรยาย กับแตงโม ข้าวเปียกข้าวเปียกคืออะไรยาย
ข้าวกับป้ายเฮ็ด
อ๋อข้าวปลายทำข้าวเปียกก็คือข้าวต้มเอาข้าวปลายทำ ข้าวต้มหมูแซ่บๆ